น้องปันตังน้องปันตัง ยิ้มหวานหน่อย สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เป็น งานบุญพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ค่อยได้มีโอกาสเข้ามาในบ้านมาเตรียมงานอาบุญ บุญนั้น เอ็ดหานญาติพี่น้องที่เสียชีวิตไปแล้วพี่น้องเอ้ย มาเตรียมการเตรียมงาน กินข้าวโฮมพากันตุ้มโฮมพี่น้องเอ้ย อ้าว
เรียกบังกล้องได้เลยบังกล้องได้
ขออนุญาตถ่ายด้วยจ้า
ได้ลูก
งานบุญพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาเตรียมการเตรียมงานผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเนาะ เตรียม <laughs> โอ้ เป็นเพื่อกินข้าวตำมะฮุ่งนึ่งปลาพี่น้องเอ้ย เตรียมงานตั้งกองบุญเอ็ดบุญหาญาติพี่น้องที่เพิ่นเสียชีวิตไปละ มื้อนี้ค่อยก็ได้มีโอกาสเข้ามาซอยการซอยงาน แม่ครัวเฮาก็ได้เตรียมหน่อไม้หน่อแมงเนาะต้มจ้ำแจ่ว เมนูต้มหรือเมนูแกง จ้ำแจ่วกะปิมื้ออื่น แม่ครัวเฮาก็พร้อมเพรียงเฮงหน้ากันพี่น้องเอ้ย หน่อไม้เฮา เตรียมไว้ซุป ปลา ปลานิ่น กินข้าวพี่น้องเอ้ย มากินข้าวนำกันเด้อ แขกเรือพ่อแม่พี่น้องที่มาซอยเตรียมการเตรียมงานมื้ออื่นเป็นมื้อบุญพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อเตรียมงาน
มื้อหน้าเอ็นงานทำบุญของลุงลานหาลุงลานลุงลานกินซุปหน่อไม้ตำหุ่งน่ะแซ่บแซ่บระเบิด
จ้า กินข้าวเที่ยงเนาะ
เออแซ่บแซ่บซุปหน่อไม้
ยอดยอดยอด
ยอดเลยได้ลุงลานนะโอ้ตำหุ่งก็แซ่บ
อาหารมีจานแซ่บ
ยอดมะพร้าว
ซุปหน่อไม้ก็แซ่บ
ยอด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 มาก
แซ่บทุกอย่าง โอ้น้องเดียว
มื้อมีแนวมื้อมีแนวงานบ่
มีมีมี
มีแนวงานแล้วมาล่ำซิงนะเมื่ออื่นลำก่อนลำซิงได้คัก
ลำก่อนลำก่อนแบบโบราณ
อืม
เด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย เอ็ดบุญหาลุงลาน
ลำก่อนสมัยก่อน
ลำยุ
จ้ากินก่อนจ้าเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายก่อน